ก็วันนั้นผมไปตรงหน้ากรมอะครับ
ครับ
ไปดูพวกพี่ๆเขาอะครับ
เออ
แล้วพวกตำรวจอะครับพวกดาบวินอะที่เขาพูดลำโพงอะครับ
ไอ้วินอีกแล้ว
ใช่ครับ ก็ผมกำลังกลับบ้านไงเขานับแล้วอะผมกำลังกลับบ้านครับแม่ก็โทรตามครับ แล้วก็มีพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจุดตำรวจอะครับมา และขอขับจักรยานผมแล้วขับหนีครับ
ขโมยจักรยาน
ขโมยจักรยานครับ
ตำรวจขโมยจักรยาน
ใช่ครับเป็นพวกสืบอะครับ
คือขโมยไปไม่ให้ ให้น้องหนีไม่ได้ก็จะได้จับน้อง
เออนะ
แล้วเขาก็ไปทิ้งจักรยานผมแล้วก็โซ่หลุดครับ
โอ้นะทำให้โซ่หลุดนะครับนะขัดขวางนะ <laughs> ขัดขวางประชาชนนะเออเขามาดูเฉยๆเด็กเขาสนใจมาดูมึงก็จับมั่วชิบหายนะครับไม่มีหลักฐานอะไรเลยใช่ป่ะอยู่ๆมันก็มาจับเลยใช่ไหมลูกหรือมันยังไงนะ อืม
แล้วผมก็ไอ้นั่นนะครับอะไรนะตำรวจมาผมก็หนีครับ หนีไม่ทันผมวิ่งไปเอาจักรยานครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เขาขโมยจักรยานก็เลย
แล้วผมก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะรถผู้ชุมนุมกับรถอะไรอะตำรวจอะครับมาไล่ชนหน่อย ผมเลยรีบกระโดดลงคลองก่อนครับ
โอ้ก็โดดลงคลองเลยเหรอ ว่ายน้ำเป็นไหม
ครับ ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
เป็นไงต่อต้อง
แล้วรอดไหมแล้วรอดไหมลงคลองแล้วรอดไหม
แล้ว ไม่รอดครับแล้วไม่รอดครับแล้วตำรวจก็เรียกขึ้นครับ
ก็โถอุตส่าห์ลงทุน อุตส่าห์ลงทุนกระโดดน้ำยังไม่รอดเลยพี่น้อง
แล้วก็ขึ้นมาลูกน้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวปล่อยใช่ไหมครับ
เออ
เขาไปหลอกนักข่าว
แล้วเขาบอกว่าแล้วก็หัวหน้าครับก็ไอ้ดาวินนะครับ
ไอ้วินอีกแล้ว ไอ้ดาบวินอีกแล้ว
บอกว่าผมยิงลูกแก้วใส่ครับ
เหรอแล้วมีหลักฐานไหมล่ะ
มีแต่ลูกแก้วที่ผมเก็บมาครับ
อ๋อเป็นลูกแก้วที่เขาเก็บมาเขาไม่ได้พกไปนะไอ้วินไอ้หามึงใส่ร้ายเด็กๆไอ้ชิบหายอืม
ใช่ ครับ ใช่ครับแล้วก็ไอ้นั่นนะครับผมไปเล่นกับเพื่อนไงแล้วเพื่อนผมก็หนีไปก่อนครับ
เออ อ๋อนะ
แล้วดาบวีก็เรียกผมขึ้นรถหกล้อก่อน
เหรอ เออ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 
ก็ แล้วก็บอกว่านั่นนะครับบอกให้ขึ้นรถหกล้อยกจักรยานแล้วลูกน้องเขาบอกว่าจับไปทำไม
<laughs> จับเด็กไปทำไมใช่ไหมเออ
ใช่ครับแล้วก็ขอแล้วก็หัวหน้าครับมาชุด ใส่หมวกมาครับเป็นหัวหน้ามั้งครับ
อืม
ก็บอกว่าให้เอาเด็กขึ้นกระบะไปกับพร้อมอปอครับ
อ๋อพร้อมโอปอนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็หัวหน้าเขากับไอ้ดาวินนะครับ บอกว่าให้เอาขึ้นรถกระบะเดี๋ยวนักข่าวไม่เห็นครับ
โอ้มีหลบนักข่าวด้วยนะครับไอ้ดาวินมึงอย่ายิ้มไอ้เหี้ยนะฮะ โอ้นะก็ดูทำกับเด็กๆนะครับ มีอะไรอีกไหมลูกมีอะไรอีกไหมจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง
แล้วเข้ารถกระบะที่มากับสืบตำรวจนะครับเขา พาเข้ามาในกรมก่อนครับ
อืม ครับ
ขับรถเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับหัวหน้าอีกคนนึงขับรถเก่งครับมีลูกน้องมาประมาณ4-5 คนครับ
โอ้ ครับผม เนี่ย
แล้วก็เข้าไปเอาโทรศัพท์กายนั่นครับอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ
เฮ้ยแล้วเขาก็เล่นโทรศัพท์ด้วยเหรอ password ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอาพวกหน้ากากกันแก๊สไปครับเพราะผมยืมเขามาครับ
<laughs> นะ
ไอ้พึ่งมันเอาหน้ากากกันแก๊สให้เฮีย
ผมเข้าไปข้างในใช่ไหมครับแล้วตำรวจเอาหัวหน้าไก่อีกคนที่เป็นหัวหน้าคฟครับ
เขาถามหนูว่าไงถามว่ามีคนจ้างเหรอ
แล้วเขาก็นั่นนะครับเขาเรียกเขาก็ทะเลาะกันนะครับว่าจะจับมาทำไมให้ปล่อยไปไหม
เออ แล้วมันปล่อยไหมตกลง
เขาก็ทะเลาะกันอยู่ข้างใน ไม่ปล่อยครับแล้วก็ไอ้นั่นนะครับเขาก็ทะเลาะกันอยู่ได้ครับ
อืม
คือตำรวจอะทะเลาะกัน
จับเด็ก 12ขวบนะครับพี่น้องนะครับโอ้โหนะเด็ก12ขวบไม่รู้เรื่องรู้ราวนะซึ่งไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยนะ ไอ้ดาบวินนะไอ้วินนะมึงใช้สิทธิพาดพิงได้นะไอ้หามึง add ไลน์กูมาไอ้เหี้ยนะ
แล้วก็เขาก็ทะเลาะกันรถคนที่หัวหน้าคนที่ขับรถเก่งอะครับกับลูกน้องครับ
อืมอืม
เขาบอกว่าให้พาไปสอนอแล้วอีกคนนึงก็บอกว่าผมต้องไปรับหัวหน้าอีกคนนึงแอบอยู่ ส่วนอีกคนเขาก็ทะเลาะกันอยู่ครับทะเลาะกันเองอยู่แบบนั้นนะครับ
โอ้ครับ อืมอืมนะ นะ
แล้วก็ไอ้ดาบวินน่ะเดินมาอีกรอบครับ
ไอ้ดาบวิน
ด่ามันนี้
<laughs> ฟ้องมันลูกอยากจะฟ้องอะไรฟ้องให้ประชาชนพี่น้องฟังกันเลยนะพี่น้อง
ด่ามันทำไม กูฟ้องเลยฟ้องกูเลย
เออ
แล้วก็ไอ้คนขับรถเก่งอะครับพาแล้วก็ไอ้คนขับรถเก่งกับลูกน้องเขาแล้วก็คนขับกระบะครับพาไปสอนอพหลโยธินครับ
อืมครับครับ นะฮะ ไอ้วินนะไอ้ดาบวินนะมึงนะฮะ
ตอนนั้นผมยังงงเลยว่าเขาบอกว่าผมไปยิงเขา
เลอ แล้วยิงจริงไหม
ไม่ได้ยิงครับ
นั่นไงไม่ได้ยิงไงฮะมึงไปซัดยัดเยียดข้อหาหลักฐานก็ไม่มีนะฮะแค่พวกมึงต้องสงสัยมันก็จับกันละไอ้วินนะฟงวินนะ เออ
มีอะไรจะฟ้องอีกไหม
มีอะไรจะฟ้องอีกลูก
เยอะเลยอ่ะ
อาจจะฟ้องอีกเยอะอ่ะฟ้องเลยอ่ะฟ้อง อ่ะฟ้องที่เขาเล่นโทรศัพท์หนูด้วยเนี่ย
ก็เล่นโทรศัพท์ผมอีกอ่ะ
บอก password เด็กไว้ด้วยพี่
อ๋อเล่นโทรศัพท์หนูด้วยเดี๋ยวลูก
ใช่ครับ
นี่หนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะลูกชื่อเล่นชื่อเล่นพอ
แล้ว ชื่อเอียครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเอียครับ
เอีย
ครับ
โอเคน้องเอียนะครับน้องเอียอายุ12ขวบนะครับพี่น้อง12ขวบนี่ก็ป.5 ป.6 เองนะเราได้เรียนหนังสือไหมเนี่ย
ครับ แล้วก็ยังไม่จบเรื่องเลยเนี่ย
เอาเลยเอามา
ต้องไปขึ้นศาลอีกครับ
อ๋อต้องไปขึ้นศาล
ขึ้นศาลอีกเด็ก12ขวบขึ้นศาลที่ผ่านแล้วพี่น้อง
มึงก็ไปเหมือนหนูนั่นแหละ อ๋อมันเบื่อไปขึ้นศาล
ใช่ครับเบื่อ
แล้วมันแจ้งข้อหาอะไรแม่นกแดงมันแจ้งข้อหาอะไร
ความจริงข้อหานั่นนะครับพกพาอาวุธนั่นนะพวกลูกแก้วครับ
โอ้ลูกแก้วเป็นอาวุธแล้วครับพี่น้องไอ้วินไอ้วินไอ้เหี้ยมึงช่างทำเด็กลงคอไอ้เหี้ยลูกแก้วเป็นอาวุธไปแล้วไอ้ชิบหาย
ไม่นะเขาจับกี่โมง เขาได้ว่าเคอร์ฟิว เราบอก
แล้วก็ตั้งข้อหามั่วครับ
ข้อหาอะไรมั่ว
พอผมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินผมโดน สองทุ่มครึ่ง ไปตั้ง สามทุ่มครึ่ง
เออนะเออ
มันอยากคิดว่าเด็กไม่รู้เด็กก็รู้นะพี่รู้เยอะด้วย
ครับเออนั่นน่ะขึ้นศาลเยาวชนหรือเปล่านกแดง
ลูกน้องก็พูดอยู่
ศาลเยาวชนค่ะ
เออแล้วตอนนี้คดีความไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ฟ้องแล้วเขาก็ฟ้อง
ยกฟ้อง
ไม่ฟ้องต่อครับ
ไม่ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ฟ้องแต่เขาก็กลับมาฟ้องเด็กอะงงมาก
อ้าวไอ้วินไอ้วินน่ะไอ้ห่ามึง ดังแล้วมึงไอ้วิน
ก็ยังไปเจอโจทย์อยู่เลยครับ
ไม่เจอโจเจอไอ้บิด
ครับ เออนะ โอ้นั่นน้องเอียนี่ได้ไปเที่ยวทะเลกับเขาไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปครับอยู่บ้าน
โอ้ตกขบวนน่าเสียดาย
ไม่เขาบอกว่าเขามีแข่งตกปลา เขาบอกเขามีแข่งตกปลา
มีแข่งตกปลาด้วยครับ
อ๋อ แข่งตกปลานี่ทำไม
แต่
ไม่ไปรอบหน้าโอ้โห
เขายกเลิกไงครับก็เลยอดไปเลย
ตกแบบหน้า
<laughs>
ถ้าดับวินดูอยู่บอยังไม่จบกับผมนะครับ
นี่ ยังไม่จบนะเว้ยไอ้วินนะไอ้วินเด็กมันท้ามึงนะมึงยังไม่จบกับเด็กนะเว้ยนะเออ
ก็อยากเจอกับดับวินนี่กัน
เดี๋ยวเจอมันแน่นะเดี๋ยวมีม็อบเจอมันแน่ไม่ต้องห่วงมันมาอยู่แล้วไอ้มนุษย์ลำโพงนะ
ผมอยากเห็นที่เขาโดนที่ดินแดนนะครับที่โดนกลวยฟาดหัวครับ
<laughs> เนี่ยวันหลังเนี่ย ถ้าไอ้ดาบวินนะ
บอกดาวินนะครับว่าเจอกันเร็วๆนี้ครับที่ดินแดนนะครับ
นี่นะถ้าวันหลังเห็นไอ้ดาบวินมันหิ้วลำโพงนะเอาเยี่ยวแมวอะไปลดลำโพงเลยนะให้มันแบกอยู่ง่ายดมเยี่ยวแมวอย่างนั้นนะแอบฉีดใส่มันนะ
เอ๊ะจะเยี่ยวใส่ขวดไปให้มันใส่
ผมจะดึงดาวออกให้หมดเลยครับดาวินอะ
นี่นะใจมันได้เว้ยโอ้นะเอาเยี่ยวแมวนะพกจากบ้านไปหรือเอาเยี่ยวเราก็ได้นะเอาหมักดองไว้สัก 3-4 วันนะไอ้วินมันแบกลำโพงมาใช่ไหม
เอาขี้วัวเลยครับผมเอาขี้วัวเลยครับแถวบ้านผม
เอาเยี่ยวแมวมันเหม็นดี
ลุงครับ
ครับ
บอกลูกน้องดับบินด้วยครับอย่าอยู่ใกล้ดับบินครับตูดแข็งแน่ครับ
ทำไม <laughs>
ลุงครับลุง
ครับ
ไอ้นี่เขาเมื่อผมลูกน้องเขาอ่ะลูกน้องเขาบอกว่าอะไรวะลูกน้องเขาบอกระวังโดนดับวินฝอยตูด
โอ้โหอันนี้ดาบไอ้ดาบวินลูกน้องมึงพูดเองนะเว้ยไอ้ชิบหายไม่ใช่เด็กพูดนะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ผมขอฟ้องเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
เอาเลยเอาลูกเอาชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
เรื่องนี้ผมไม่รู้นะครับว่าพวกตำรวจมันลบคลิปจากกล้องวงจรปิดไปหรือยังไองานที่น้องวาลิศอะครับที่ดินแดงวันที่29ครับ
อ๋อที่เสียชีวิตใช่ไหม
คือผมไปร่วมชุมนุมครับทีนี้ผมก็แบบอยู่แนวหน้าอยู่แล้วผมก็ไปแนวหน้าผมไม่มีอาวุธอะไรติดตัวเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
ทางคอฝอโยนระเบิดที่ยึดเด็กๆมาปาใส่พวกผมครับ
ใช่ใช่
โอ้ไอ้
อันนี้อยู่ด้วย
อันนี้ผม
เหี้ย
นี่ครับใช่ครับผมเห็นคาตาเลยครับไม่รู้ว่าตำรวจแถวนั้นมันลบกล้องออกหรือยังลบคลิปหรือยัง
นี่ลุงได้จอดรถมายิงหัวผม
ผมจอดรถนะครับผมก็มองเขาปะทะกันตำรวจมันวิ่งมามันหยิบอะไรไม่รู้ปามาปึ้ง
มาเป็นก้อน
มาเป็นก้อนเลยครับอยู่ข้างหน้าผมเลย ผมแบบ
อ๋อ
หูดับเลยครับตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ
แต่ลุงผมมีเรื่องจะมาฟ้องอีกเรื่องหนึ่งไอ้วันที่ผมโดนอ่ะไอ้ตอนยิงหัวไอ้มันยิงเข้ามา
้
โดนแน่พวกคอฝอผมโดนแน่
ในร้านลูกชิ้นอ่ะ
เออ
ผมเข้าไปนั่งเล่นอยู่ในร้านลูกชิ้นอยู่ดีๆแม่งก็ขับรถเข้ามายิง
เหรอเอาอะไรยิง
เอากระสุนยางเข้าหัวเต็มๆเลย
สุดยาง
โอ้โหไอ้เหี้ยนะครับไล่ยิงเด็ก
อยู่ครับมีคลิปอยู่ตอนที่เขาผสมพยาบาล แล้วก็ไอ้วันที่19ไอ้ที่ผมโดนอ่ะที่มันลากไปกระทืบอีกอ่ะ
มันทำอะไรมั่งมันทำอะไรหนูมั่งลูก
มันเอา ไม้เบสบอลครับตีก้านคอผมแล้วก็เตะก้านคอก้าว
อันนี้ชุดสืบป่ะ
พี่คนนั้นที่เขาโดนยิงอ่ะยังไม่บอก
อันใช่ชุดสืบนอกเครื่องแบบ
อันนี้ชุดสืบครับนอกเครื่องแบบ
โอ้โห
ขอฟ้องหน่อยเถอะขอฟ้องหน่อยแล้วนะ
ฟ้องเลยลูกฟ้องไปเลย
ลุงครับลุงครับ
อืม
ลุงครับ
ครับ
ผมขอถ้าพวกชุดสืบดูอยู่ผมขอถามว่าคนที่อยู่บนทางด่วนหัวแตกไหมครับ ยิงลูกแก้วเข้าไปครับ
ไปทำอะไรเขาล่ะ
วันนั้นหลบหนีเลยครับ เอาลูกแก้วเล็งเข้าหัวไปครับ ไม่ตอบเลยครับ
ไม่บอกเขาด้วยถ้าเขาดูอยู่อ่ะคนไหนกระทืบผมมาเดียวกับผมดีกว่าบอก
แล้วก็นั่นนะครับอะไรครับตอนที่ผมโดนจับอะครับมีแบบพวกวัยรุ่นมา3 คนนะครับ พอยกมือแล้วจอดอยู่เฉยๆครับพวกตำรวจพวกคฟครับไปเอาลูกกระสุนยางยิงใส่เขาแล้วก็
อืม
เอาไม้เบสบอลตีเขาต่อครับถีบรถต่อครับ
อืม
เจอไอ้ ว่า
อืม
ลุงครับลุงครับผมคนที่ใส่เสื้อไฟเย็น
ครับผม
ผมคนที่ใส่เสื้อไฟเย็นนะครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับแหมนะฮะเท่เลยวันนี้เท่ระเบิดเลยนะฮะเออ อืม
ครับมีเรื่องจะมาฟ้องครับ
เชิญเชิญเชิญเอามีอยากพูดอะไรพูดเลยลูกนะอืม
ครับวันนั้นตรงแยกดินแดงที่เขาชุมนุมใหม่ๆครับที่คนชุมนุมเยอะๆครับวันนั้นผมโดนเขาฟอกระทืบครับ
มันทำอะไรมั่ง
โดน เขาเอามือสับศอกผมแล้วเขาก็กดผมลงพื้นแล้วเขาก็รุมกระทืบผมกันหลายคนเลยครับ
โอ้โหเด็กตัวนิดเดียวนะครับพี่น้องลุมกระทืบกันหลายคนเลยโอ้โหแม่งระยำจริง สอนอดินแดงนะครับพี่น้องเอาปูนหมายหัวมันไว้นะครับอืม อืม
เขาจะทำผมคนเดียวครับแต่ว่าเขานั่งกันมาสองกระบะครับเขาลงมารุมผมกันครับ
อืมอืมอืมฮะ ครับโอ้
ลุงครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะแล้วก็
ของก็เยอะเลยอ่ะ
มันไม่ไหนนะ
วันนี้มันก็อยู่กันครบกวนไว้นะฮะ อายุ
ของวันแล้วก็ของเมื่อวานครับวันที่18แล้วครับ
อืม
ผมรถมีรถกระบะตำรวจมาจอดครับหน้าทำเนียบใช่ไหมครับแล้วผมก็เอาน้ำแดงไปวางแล้วผมทำหกครับผมก็เลยล้างรถให้เขาครับผมสาดน้ำใส่รถเขาครับแล้วดาบวินเห็นครับเขาให้ลูกน้องมาเฝ้าครับแล้วพอทีนี้ใช่ไหมครับ ผมจะเข้าใกล้ใกล้รถเขาครับเขาก็ไม่ให้ผมใกล้เลยผมเข้าใกล้เขาก็ดึงผมออก
<laughs> ไอวินอีกแล้วนะฮะพี่น้องไอวินอีกแล้วนะ
ครับ วินเขากลัวผมครับ
โอ้โห
วินแม่งเกย์ไอ้เหี้ยเกย์วินอะ
แล้วก็วันนั้นใช่ไหมครับเมื่อวานที่ผมกับเพื่อนผมโดน
เออหน้าวินไม่เหมือนเพนกวินจริงๆหรอ
เรียกไปสอนอ นะ
แบบพวกกันนั่นอ่ะเขาเรียกอะไรไอ้ดำขาวอ่ะเขาเรียกอะไร
วันนั้นที่เพื่อนกับผมกับเพื่อนโดนไปสอนอใช่ไหมครับลูกน้องวินเขาบอกว่าวินระวังอย่าอยู่ใกล้วินครับเดี๋ยววินเขาตุยตูด เขาบอกว่าวินโรคจิตครับ
โอ้นะฮะ
เขาบอกว่าอยู่ใกล้ระวังนะครับ
อืมอืมอืม
ลุงครับ
ครับ
ฝากบอกพวกตำรวจกับคอฟอด้วยครับว่าไม่ต้องรีบนะครับวันนั้นผมเห็นหล่นรถกระบะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยตำรวจหล่นรถกระบะ
ครับผมมีคลิปตอนเขาหล่นรถกระบะด้วยครับ
โอ้คงจะหาส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยนะเอาไว้มาเปิดประจานมันนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งไปนะครับ
เออได้ได้ฝากแม่นกแดงส่งมานะ
ครับ
เออ
แล้วกำลังส่งไปครับแป๊บนึงนะครับ
เออเออเดี๋ยวก็ส่งก็ได้ทีหลังเดี๋ยวมาเปิดวันหลังวันนี้คงไม่สะดวกอืมอืม อืมอืม
หาไว้ก่อนหาไว้ก่อน
อืม
ใครจะฟ้องอะไรอีก
เออใครจะฟ้องอะไรอีกลูกมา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 นะ
มีครับ
ลงแล้ว ไอ้พวกตำรวจนะครับขับรถชนผู้หญิงอะครับลุงกับคนแก่ครับ
เมื่อไหร่อันนี้เมื่อไหร่
ผมขอฟ้องเรื่องนี้ครับ ลุงครับผมขอฟ้องเรื่องนี้ครับ
ครับ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมสงสัยมานานแล้วครับทำไมต้องใช้กระสุนจริงบวกกับลูกแก้วยิงออกมาใส่พวกผมครับ
โอ้ต้องไปถามไอ้ตำรวจสนดินแดงนะฮะฝากเสียงนี้
ผมงงมากเลยครับทำไมต้องใช้กระสุนยิงจริง
ไปยังสนดินแดงนะครับ เด็กมันถามว่าทำไมถึงใช้กระสุนจริงกับลูกแก้วยิงพวกเขา
พี่ผมขอบอกอะไรได้
แม่ส่งพอถูกคลิปไปไว้ให้แม่เลยนะแล้วแม่ก็ส่งให้เขา
เออ ไอไอเมื่อวานเนี้ยโคตรปั่นอ่ะตำรวจอ่ะไอลุงแก่ๆเขาที่เป็นตำรวจเขาบอกว่าสงสารลุงเถอะอย่าทำอะไรลุงเลยอย่างอ่ะ
เอ้า
ไม่นะแล้วเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาอาจจะจำผมไว้ให้ผมมาจำเขาถ้าแบบเขาขี่ผ่านอย่าทำเขาเลย
พี่คลิปนะพี่ เออคลิปนั้นแหละคลิปนี้หาจัด
อืม
เหมือนเขากลัว
ครับ
ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วลุงครับแล้วก็ไอ้ตำรวจ
โอ้ ครับ
พวกดินแดงกับพหลโยธินนะให้ผมไป อะไรวะพิมพ์นิ้วมือ3 รอบอะครับ
โอ้นะ
พี่นพ
ความจริงพิมพ์รอบเดียวมันก็น่าจะรู้เรื่องนะทำไมต้องให้เด็กไปพิมพ์กันบ่อยๆว่าไอ้ห่ามึงลงบันทึกกันยังไงไม่เข้าใจนะฮะ
ไปสามสนครับที่ตะปูนกับไอ้นั่นนะครับพหลโยธินแล้วก็ดินแดงครับ
อืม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  ครับผม
ครับครับวันนั้นที่ผมโดนคอฟอกระทืบเสร็จใช่ไหมครับพอเขาให้ผมวิ่งหนีใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเจออีกเขาจะยิงครับแล้วพอเขาให้ผมวิ่งเขาก็ยิงกระสุนยางมาโดนหลังผมครับ
อืม อืม อืมอืม
เขายิงอัดแล้วเขาก็ตะคอกใส่ครับ
อืมโอ้ เออนะฮะแย่เลยแย่เลยนะฮะ อืมอืม
ลุงครับ
ครับ
วันนั้นที่มียิงกันใต้ทางด่วนครับ วันนั้นผมเป็นพลเมืองดีมากเลยลุง
มันเป็น เหรอมันทำยังไงลูก
ผมไปเอาน้ำเกลือไปให้ผู้ชุมนุมครับ
อืม
ตอนนั้นลุยแกน้ำตาเยอะเลยครับ
ใช่อืม
แต่ไปทำเนี่ยผมไปแกล้งตำรวจนะลุงเมื่อวานนะลุง
เหรอ
อ๋อแล้วผมก็ไปเล่าเรื่องประยุทธ์ให้ฟังนะ
<laughs> เออนะฮะเออ
ครับ
ครับ
อยากจะบอกไว้ครับ กินพอหรือยังครับต่างกินพอหรือยังภาษีครับ
โอ้กินพอหรือยังไอ้ดาบวินมึงแดกภาษีพอหรือยังนะฝากบอกไอ้วินหรือฝากบอกไอ้ประยุทธ์เนี่ย
ประยุทธ์ครับประยุทธ์ครับ
เออประยุทธ์ประยุทธ์
ประยุทธ์ครับ
แดกภาษีพอหรือยังมึงเด็กถามไอ้เหี้ย
หมูขึ้นเอาขึ้นเอาทุกวันเลยครับ
เออ เออ โอ้นะครับ
หมูแพงค่าแรงถูกครับหมูแพงค่าแรงถูกครับ
โอ้นะ อืมโอ้เด็กมันฉลาดนะอืมนะ นี่แหละ
ตอนนี้เขาไม่กินเนื้อหมูกันแล้วครับกินแต่เนื้อจระเข้ครับ
เอาไปกินอะไรลูก เอากินเนื้อจระเข้นะครับ
กินเนื้อจระเข้ครับ
อืม อืม ครับผม นะฮะ เออ
แต่ดาวินนะผมยังไม่จบกับดาวินนะครับ
เอามาใส่ดาบวินให้เสร็จให้จบกันมายังไงไอ้ดาบวินมึงอย่ายิ้ม
มาจะวินก่อน
อืม
อยากจะบอกวินนะคะว่าเลิกรังแกเด็กนะครับ
เอาวินเด็กเขาบอกมาเลิกรังแกเด็กนะฮะ
แล้วก็บอกแล้วก็อย่าไปทำลูกน้องอีกนะครับเดี๋ยวตูดลูกน้องไม่มีแล้วนะครับ
อย่าไปล้อเลียนเพศสภาพเขาลูกนะอย่าไปล้อเลียนเพศสภาพเขาด่าที่ด่าไอ้วินนะ
ลูกน้องเขาบอกว่าเขาไม่กล้าอยู่ใกล้แล้วครับ ลูกน้องเขาบอกว่าเขาเอาหมดเลยครับเขาไม่เลือกหน้าเลยครับ
พูดเรื่องอย่างนี้
เออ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 
มาเปิดทำไม
ครับ
แต่ผมชอบเลยนั่นนะครับที่ดาวินเนี่ยนั่นน่ะโดนกลวยฟาดหัวครับที่เรียกแบบ
<laughs> ดาบวินโดนกลวยฟาดหัวมาแล้วนะครับพี่น้อง
ข้อฟอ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 
ใช่ครับวันนั้นวินโดนกลวยฟาดหัวตรงวันไว้ อะไรวาริสมน้อยครับ
โอ้ครับ มันไปโดนที่ท่าไหนโดนยายเป้าหรือเปล่า
ไม่ครับมันโง่ครับมันวิ่งหนีครับ แล้วก็มีคนโยนกลวยโดนหัวมันครับ เกือบครอบหัวเลยครับ
<laughs> กลวยครอบหัวเลยพี่น้องหลังพิษสภาพเหมือนหนังตลกเลย
หัวลั่นเลยครับ แบบถือแบบสะพายลำโพงวิ่งอยู่ครับ แล้วก็มีคนโยนกลวยมาครับ แล้วก็ฟาดหัวเขาแล้วหัวเขาก็เกือบทิ่มเลยครับ
<laughs> ไอ้ดาบวินพี่น้องลองนึกส
แล้วก็มีแต่คน
เออ
แล้วก็มีแต่คนขำเขาครับ
ครับอืม อืม
อยากจะบอกวินว่าเลิกโง่ได้แล้วนะครับ ขนาดกลัวยังหลบไม่ได้เลย มาเป็นตำรวจได้ไงครับ
<laughs> เออนะ
แต่ผมไม่เล่าเรื่องเขาให้เพื่อนเขาฟังอ่ะเขาไม่ยอมรับความจริงเนี่ย
อ๋อมันจะไปล้อมดับไงเสียฟอร์มนะฮะ เสียชื่อดาบวิน
แต่ผมมีคลิปนะครับ แต่ผมมีคลิปว่าเขาโดนกลวยฟาดหัวจริงๆครับ
เออเดี๋ยวส่งมาให้แม่นกแดงไอ้คลิปอะไรที่มันฮาฮาไอ้พวกตำรวจที่มันทำอะไรเปิ่นๆนะส่งมาลูกส่งมา อืม
ได้ครับ
อืม
อยากจะบอกวินนะครับว่า โง่ขนาดนี้มาสอบตำรวจได้ไงครับเนี่ย
มันจับเบอร์ได้มันจับเบอร์ได้
ผมก็ว่าจับฉลากได้อะครับ
<laughs> นั่นแหละนะ เออ
วันๆไม่ทำอะไรหรอกครับสะพายลำโพงมาประกาศนู่นประกาศนี่
เออนะ
ไปไปไปแยก
แล้วก็ถามดาบหมินด้วยนะครับว่าไขมันไม่ลดเหรอครับเอ็นถือลำโพงจังครับ
ใครมัน
ไปมันไปเกี่ยวกันตัวอ้วนบัก
เออนะ
แต่ผมยังแค้นอยู่เลยครับที่ดาบหวินแม่งจับผมนะครับ
แขนมากใช่ไหมแขนมากเลยนะเด็กมันผูกใจเจ็บนะฮะ
เดี๋ยวครับกลัวนักข่าวด้วยครับ
นะมันกลัวประจานเนี่ยนะมีอะไรเนี่ยมาฟ้องลุงนะฟ้อง YouTube เนี่ยนะเอามันจะได้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะเออ
ไม่กลัวนักข่าวไม่ได้กลัวนักข่าวอย่างเดียวนะครับกลัวสามนิ้วด้วยครับ
อ๋อกลัวสามนิ้วใครชูใส่หน้ามานี่มันจะต้องไล่จับใช่ไหมหรือยังไง
กลัวจุ
ใช่
เมื่อวานมันถ่ายรูป
ใช่ครับวันนั้น ผมเดินไปข้างเขาใช่ไหมครับเขาบอกว่าถ่ายได้ครับ แต่ว่าอย่าชูสามนิ้วเพราะผมชูเขาวิ่งเขาไล่ผมไปไกลๆเลยครับเขาบอกอย่าชูอย่าชูไปไกลๆครับ
ไม่เอาสามนิ้วนะกลัวสามนิ้วนะครับเจอตำรวจดินแดงให้ชูสามนิ้วใส่หน้ามันนะครับนะอืม
เขากลัวครับ
อืม อืม ครับ
พระวินเขากลัวสามนิ้วครับ
อืม ครับนะ โอ้นะ
วันๆไม่ทำอะไรหรอกครับถือสะพายลำโพงไปประกาศนู่นประกาศนี่ แต่ว่าไม่เคยเข้าสมองตัวเองนะครับ
<laughs> ไอ้วิน
ผมว่าไปแบบเขาพูดไปเรื่อยๆเขาก็น่าจะเอาผักมาขายครับ
เออเออเออนะ
ไปหน้าสอนอครับ
ครับ
ให้หยินไปขายผัก เออ
ครับประกาศเก่งขนาดนี้ไปขายผักเลยครับวิน
เออให้ลุงเขาพูดอย่างอื่นบ้างเออไอ้พวกมึงก็ขยันฟ้อง
เขาบอกว่าด่าวินให้จบเลย
เอออ๋อไหน
เออ
แล้วที่หลังผมจะไม่ให้ผมโดนจับอีกนะแต่ผมกลัวโดนไอ้ดาบินมาล่อตูดผมครับ
เอ้ย
ห้ามพูดเรื่องอย่างนี้
เอา
อ่า
ลูกๆนะฮะมีก่อนจะจากลากันไปมีอะไรจะฝากถึงไอ้ดาบวินฮะก่อนจะจากลาพี่น้องทางหน้า
มี
YouTube ไป
อะไรฝากไหมอ่ะที่ดีๆอ่ะจะพูดอะไร
ที่สะพายลำโพงพูดให้คนอื่นฟังเข้าสมองตัวเองบ้างไหมครับวิน จากออนนะครับจากออน
เอาคนต่อไปคนต่อไปใครมีอะไรจะฝากถึงไอ้วินอีก
อ่ะเอียฝากให้วินว่าอะไร
เลิกกวนตีนได้แล้วครับ
วินฟังแล้วใส่สมองบ้างนะครับที่พูดไปอะครับวิน
เอาคนต่อไปคนต่อไป
อ๋อคนต่อไปขึ้นมามีแต่น้องนัทอ่ะ นัทมีอะไรฝากถึงตำรวจไหม
อ๋อ เออ
มีเยอะครับ
อ่า
มีเยอะมีเยอะครับ
อ่าอ่า
ก็อยากฝากถึงตำรวจนะครับผม ที่บอกว่า ซื้ออาวุธมาคุ้มกันประชาชนหรือมาคุ้มกันเผด็จการนะครับผม
อืม
ประยุทธ์อยู่แพง
ประยุทธ์อยู่หมูแพงนะครับ
ไม่วันนี้เขาเห็นป้ายตำรวจเขียนว่าดูแลประชาชนเขาบอกว่า ไม่ได้ดูแลประชาชนนะแม่เขาดูแลเผด็จการน้องนัทก็บอก
โอ้เนี่ยเด็กมันคิดได้ครับพี่น้องนะครับอืม
ค่ะ
อ่าโอเคนก
อย่าแบบว่าพี่อย่าคิดว่าแบบใครชี้นำเลยนะหนูว่านั่งฟังพวกเขาพูดทั้งวันเลยนะเขาคิดของเขาเองหมดทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม
เขาก็จะพยายามทำให้พ่อแม่เขาเป็นสามกีบเนี่ย โอ้ยดีใจจังเลยแม่เลยแม่เริ่มเป็นสามกีบแล้วเขาก็ไปสอนการเมืองพ่อแม่ด้วยนะ
โอ้ขนาดนั้นนะ นะ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่แถว้บ้านผมเขาจ้าง ลุงครับแต่แถวบ้านผมจ้างแถวบ้านผมจ้างไปไหว้รอ10ครับ
ไปฟ้องอีกแล้ว โอ้ฟ้อง
มีการแจ้งไปไหว้รอ10ครับเด็กมันมาฟ้องพี่น้องเอ้ย
มันต้องพูด